พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราอยู่ในห้องเรียนสุดแสนจะเพลิดเพลินกันนะและประเด็นคือพวกนายดูสิโอ้โหคุณครูเขานอนหลับอยู่นะเว้ยตรงนั้นแน่
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้ ยคุณครูนอนหลับไม่พอนักเรียนหนีเรียนเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เออเหลือแค่พวกเราเนี่ย
ตรงนี้มีให้เรามาตรงนี้เขาบอกว่าให้เราพูดคุยกับครูนะลองมาดูซิโอ้โหมีเนื้อเรื่องครูตื่นแล้วเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
ครูหน้าแบบง่วงโคตรเลยนะเนี่ย
เอ๊ะฉันนั่งตรงนี้เป็นเวลาสี่ชั่วโมงแล้วฉันไม่สนใจผู้คุยกับอาจารย์ใหญ่แต่ให้ฉันหลับ What the fuck
เฮ้ย
สงสัยเพิ่งตื่นก็เลยหลอนนะเจ้าเกิบ
อ๋อ
คุยไม่รู้เรื่องเลย
เขาบอกให้เราออกจากชั้นเรียนแล้วก็ไปหาครูใหญ่นะครับได้เลยไปฟ้องครูใหญ่เหรอว่าครูเราหลับไหม
เอ้ยก็ดีนะจะได้ไล่ครูคนนี้ออก
เออ เออสอนก็ไม่สอน
โอ้ย นี่เราเดินมานี่เลย เอาล่ะโอ้โหเดี๋ยวพวกนายดูนี่
เฮ้ย
โอ้ย
โรงเรียนเราเขาจะจับหนูกันแหละ
หนูน่าจะตัวใหญ่น่าดูเลยนะดูดี
โหยหนูอะไรวะในตัวเท่านี้
นี่เราต้องฝ่ากับดักหนูพวกนี้ไปหาครูใหญ่แล้วเนี่ย
หลีกเลี่ยงการถูกเคี่ยนคืออะไร
หลีเรียกแกถูกเคียน
<laughs>
อะไรทุกคนครับนี่แหละห้ามโดนนะเว้ยต้องไปหาครูใหญ่ให้ได้ต้องไปถามครูใหญ่ด้วยว่าแบบทำไมถึงวางกับดักหนูอันตรายแบบนี้มาเริ่มเทอมด้วยอะไรเข้าสีฟ้าตรงนี้เลยทุกคนครับดูซิจะมีเรื่องราวอะไรต่อนะโหดูดิทำไมแม่บ้านไม่มาเช็คครับเนี่ยพื้นเปียกหมดแล้ว
เฮ้ย น้ำนองเลย
นี่โรงเรียนเรามีคนอยู่ไหมเนี่ยแม่บ้านไปไหนพานโรงไปไหน
เออนี่ห้ามโดนนะครับผมถ้าเกิดว่าโดนน้ำนี่คือตายแน่นอน
ไอ้
นั่นไงตายแน่นอนบอกแล้วห้องครูใหญ่อยู่ทางไหนนี่อ๋อนี่ไงเหมือนจะเจอแล้วนะทุกคนเจอในเรื่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออ่านแป๊บหนึ่ง โอเคมุมกล้องนี่แบบ slow life โอ้ครูใหญ่ใหญ่จริง โอ้ใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่แบบกลมอ้วนเลยเจ้ากบ
ครูใหญ่บอกว่างั้นเรามีของว่างอะไรที่นี่โหถามหาของกินอย่างนั้นหรือเออขอโทษนะครับท่านผมแค่อยากจะขออ๋อนี่คือเราพูดนะ
อ๋อ
ไม่มีใครออกจากที่นี่เลยอ่าครูเหมือนจะโมโหแล้วเราก็ตกใจอ้า
อ่าเฮ้ย
อะไรกันนี่เนื้อเรื่องนี่งงๆเนี่ยสร้างบันไดกับกองบ้านรอบห้องแล้วกดปุ่มสีแดงหยิบมาดูดิของนี่คืออะไรอ๋อคอยละอ๋อคอยละสร้างตรงนี้มาใส่ตรงนี้ โอเคเหมือนจะเป็นตัวเหยียบขึ้นไปเพื่อขึ้นไปบนนั้นนะ
ไอ้พวกนายอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะแล้วนายอยู่ไหนไงเอเลี่ยน
อ้าว
ฉันอยู่ห้องวิทย์อ่ะ
อ้าวทำไมนายไปห้องวิทย์ได้อะเอเลี่ยน
นี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าให้ฉันเติมเต็มสมการบนกระดานไว้บอร์ดด้วยผสมหม้อในชามผสมอะไรเนี่ย
เช
โอ้ยอะไรวะอ่ะแล้วกดปุ่มแดงตรงนี้
อย่าบอกนะว่า quest ไม่เหมือนกันนะ
โอ้ไม่รู้ดิแต่ว่าฉันกับนายเหมือนกันนะฉลามโอเคเดินมาทางนี้ทุกคนครับเผื่อเจอไอ้เล่นด้านหน้าต้องรอไปดูอ่ะแล้วประเด็นทำไมมีตัวแบบหลับๆตรงนี้มีใครมาแอบนอนตรงนี้เลยป่ะนี่
โอ้ยทางตัน
มีรอยเท้าสีเหลืองตรงนี้นะรอยเท้าเอเลี่ยนหรือเปล่าวะ
เอ้ยตามหาฉันที
เออกำลังเดินไปเอเลี่ยนเจฟ ดูซิว่าจะเจอนายไหมโอ้นี่ไงอยู่เอ้ยนี่ไงห้องวิทย์ห้องนายอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยห้องวิทย์
ว้ายฉันตกหลุมมาจากข้างบนห้องวิทย์อ่ะ
เอาอะไรวะนายออกเข้าใหม่เถอะไป
เอออะไรก็ไม่รู้นี่งงไปหมดแล้ว
อ๋อหอยนี่ไงเอเลี่ยนมาดียินดีต้อนรับ
อ๋อสวัสดีพวกนาย
โอเคมาทุกคนมาดูซิว่าตรงนี้มันให้เราทำอะไรนะรู้สึกว่าบนโต๊ะนี่จะมีส่วนผสมให้เราหาแล้วนี่สีเขียวเครื่องดับเพลิงแล้วก็กระดาษชำระ
ของฉันไม่เหมือนกับนายนะเนี่ยเจ้ากบ
เออฉันก็ไม่เหมือนน่ะ
เออน่าจะเป็นแบบคนละอันคนละ quest โอเคทุกคนครับมาทำได้เลยนี่สีเขียวอันนี้เราหยิบมาแล้วก็มาใส่ในถ้วยนี้เพื่อผสมนะ เออทางดับเพลิงอยู่ตรงไหนวะ
นี่ในผสมส่วนผสมให้เข้ากันลงตัวนัวในช่องท้อง
เออ
เอ
อ๋อถังดับเพลิงอยู่นี่ไงจะเกิบข้างในเนี่ย
ไหนวะเอเลี่ยนอ๋ออยู่ไหนนี่เหรอ
ไงตรงนี้ตรงนี้ใช่นี่ไงฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ย
โอ้ หัวมาเริ่มเพิ่มโอ้ยโดใหญ่มาก
ว้ามันเริ่มเลย
นึกว่าจะเล็กๆอ่านี่ใส่ไปตรงนี้
ได้ส่วนผสมมาเรียบร้อย
กระดาษชำระด้วยกระดาษชำระทิชชู่นะทุกคนครับหยิบมาเช็ดตูดฉลาม
อ่าละ ไป
เฮ้ย
เอาล่ะเราใส่ตรงนี้แล้วแล้วไงต่อวะ
อ๋อเอาไปใส่ในไมโครเวฟตรงเนี้ยเจ้ากบ
โอ
เออใส่ในไมโครเวฟเล้ ย
โอเคใส่เพิ่มเกิดอะไรขึ้น
ไปห่างๆจะเกิบ
โอ้โหโอ้ย จี๊บดูซิว่าโอ้โหมี
เจ็บ
cutscene นะทุกคนโอ้ย โอ้ย cutscene คือเป็นเหมือนครูใหญ่กำลังอาบน้ำ
ไป
เออแล้วครูไปปิดประตูหน่อยเหรอเนี่ย
โอ้โหดูครูใหญ่สุดเซ็กซี่กำลังอาบน้ำท่าเซ็กซี่แบบโรแมนติก
ไม่อยากดูมันบาดตามากเลย
อันนี้เขาให้เราทำอะไรตรงนี้มีให้เราสามารถคลิกได้อ๋อเปิดของได้หาอะไรวะนี่
หากุญแจนะ
โอเคหากุญแจเปิดเปิดเปิด
อ่า
นี่เปิดให้หมดเลย
เปิด
เปิดได้หมดเลย
โอ้ยเจอแล้ว
เออเออ
โอเคเจอแล้วเจอแล้วเปิดที่เหลือด้วยระวังเปิดไปแล้วเจอเกงในครูใหญ่นะเว้ย
ไว้
เฮ้ย
นี่แล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับกุญแจนี่พวกนายจะไปก่อนแหละเอาล่ะทุกคนครับนี่โดดข้ามมาเลยตืบ ทางนี้ตืบอะไรอ่ะแค่นี้ยังโดน
ใช้ไม่ได้เลยฉลาม
เออง่ายขนาดนี้โอเคทุกคนเข้านี่ต่อนะครับและนี่คือทำอะไรโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาบอกว่าให้เราวางสายไฟทั้งแปดอย่างให้ถูกต้อง
โอ้
อ๋อนี่คือเลื่อนโอเคเยี่ยม
ก็ง่ายๆเลยนะเนี่ย
เออแค่หมุนเอง
เออง่ายว่ะ เจ็บเรียบร้อยโอ้โหง่ายเกินอ๋อพอเราแบบว่าทำสายเสร็จตรงนี้ก็จะเปิดนะประตูนี้เรียกพวกนายมานี่ต่อเลย
นี่แน่
โอเคฉันมาแล้ว
อ่ะเจ๊บ
โดดข้ามไปอืดตืบตืบตืบ
อ่ะ
อ้าวเอ้ย
ทางนี้
อ่ะ
แทมโบลีนแล้วก็ซีตรงนี้โดดมันนี่เหยียบไม้อย่างหล่อเซียนแล้วก็มาตรงนี้
อ่าหลอดที่ อ่ะ
เหยียบนี่เหยียบนี่
อย่า
เด้งแทมโบลีนเด้งแทมโบลีน
โดดเออเจ็บเรียนแต่บเรียน
ขึ้นมาทางนี้
อ่ะ
นี่
แล้วก็แสบ
ลาย
อะไรแล้วก็มาปีนี้ทุกคนครับ นี
อ่ะขึ้น่ไปเลย
แล้วก็เดินข้ามเลเซอร์แบบสุดง่ายตรงนี้โอ้ง่ายเกินครูใหญ่เอายากกว่านี้ได้ไหมตรงนี้มีลิฟต์อ่ะกดเรียก
เจ็บ
นี่เรียกลิฟต์และเข้าสู่ลิฟต์ลิฟต์นี่ในหนังผีนี่ชอบเจอผีนะระวังตัวด้วยพวกนาย
ลิฟต์มา เออโอ้นี่ไงเจอผีและผีหัวโตด้วยนี่
ไป
เอ้ย
ชั้นลิฟต์ชั้นสี่ทุกคนครับเอ้ย
ไป
เกิดอะไรขึ้นลิฟต์ติดอยู่หรอจะออกได้อย่างไรอ๋อเหมือนลิฟต์พังนะครับกดปุ่มเอส
อ่า
โอ เอส เขาบอกกดปุ่มนี้ใช่ไหมโอเคกดปุ่มสีแดงแล้ว
อ่ะ โอ้ยนี่ไงมาแล้ว
นี่แน่ โอ้ยนี่ถ้าปีนไม่ไหวทำไงล่ะเนี่ย
เท่มาก
เออปีนไม่ไหวก็ตายในนี้ซะว่าเอาจริงนะคือกด
เออ
เอส โอ เอส แล้วมันมีนี่มาใช่ไหมใช่ว่าของจริงนี่คนน่าจะปีนตรงนี้แล้วก็ตกตายมากกว่านี่ เออไม่ได้ช่วยเลย
จะมาเร็ว
ช่วยให้ตายเร็วขึ้นไม่ต้องทรมานไงจ๊ะเกอร์
ใช่ใช่ว่าอยู่ในลิฟต์แล้วจะมีชีวิตรอดมากกว่านะนี่แล้วต้องมาโดดแบบนี้ในชีวิตจริง
ง่าย มาเร็ว
จีบ
ย่า
เดินมาทางนี้เลยนะไปเออนี่แล้วก็ปีนขึ้นบันได
ง่าย อ่าจ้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 า
ยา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 
จ้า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 
ย าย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 า
ว้าจ้าว้าจ้า
แล้วก็มาตรงนี้มาว่าจะมีเนื้อเรื่องต่อไป
โอ้
ดูซิว่ามีเนื้อเรื่องอะไรนะทุกคนครับกระโดดข้ามเลเซอร์
ไม่มีอะไร ตัวข้ามอีกแล้วเจ็บ อ่ะ
เฮ้ย
โหโรงเรียนเราโคตรสูงเลยอะเนี่ย
เอ๊ะ เออมาเราปีนขึ้นมาสูงอยู่นะนี่ง่ายมากทุกคนครับดูดิ
ขึ้นมากี่ชั้นแล้วนี่
อ่ะโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงบรรยากาศ
โอ้ยมืดจังเลยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเขาต้องการกุญแจมาทุกคนแสดงว่าเราต้องหากุญแจในนี้
ไม่ใช่กุญแจแล้ว
เจอตรงไหน
เอ้าหาง่ายจังเลย
นี่นี่นี่เจอแล้วเหมือนกันมาตัวนี้มันจะเรืองแสงนิดนึง
ใช่
เอ๊ะไปตะลุยเลยดูซิว่าจะเป็นไงต่อเนื้อเรื่อง
เอาที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ย
ว่าทำไมตรงนี้มีเป็นพิซซ่านะทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้มีเป็นหนังสือห้องครัวอะไร
เขาเขียน quest บอกว่าสลับปุ่มทั้งหมดและปีนขึ้นเชือกที่แขวนอยู่เหนือเตาเฮ้ยอาจจะต้องเปิดสวิตช์ทั้งหกอันก็ได้นะเว้ย
อ๋อเออนี่เขาให้เราโดดไว้โอเค
โอ้
นี่โดดแบบนี้ แล้วก็เปิดสวิตช์นะทุกคนให้ครบหกอันนะครับประมาณนั้น
อ่ะ
ว่าชาใครเร็วสุดชนะเป็นแชมป์ไปเลย
อ่ะ
เออโอเค
อ่ะ
แล้วก็กดเปิดตรงนี้ทุกคนครับนี่ แอบดิซี
เฮ้ยจะล่วง
ว่าชา
เออโดดเหยียบโคเลคิงเอ๊ะ
เย้
แม่ <laughs> กระทะโคเลคิง
เฮ้ย เปิดเสร็จหมดแล้ว
ประมาณนี้ หลังจากที่เราเปิดครบทุกคนครับเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันอ๋อนี่ไงปีนตรงนี้
นี่ไง นำไปเลยจะเกิบอ่ะ
เข้ามาในเหมือนเป็นท่อระบายอากาศนะครับผมเหมือนระบายควันออกนะครับอู้สูงมาก
โอ้ยปีนขึ้นได้ไงเนี่ย
เอ๊ะ
ไอ้จะ
เอ้ยเอ้ย
ไอ
เอ้า
้
นี่เดินมาห้ามโดนน้ำสีเขียวไม่รู้ว่านี่คืออะไรอาจจะเป็น้
เอ
อ่าเรียบร้อยโอ้ยอันนี้อะไรขี้มูกอาจารย์ใหญ่ปะเนี่ย
ย
น่าจะเป็นขี้ไคลนะเจ้ากบ
โอ้ขี้ไข่เขียวซะด้วยเก็บไว้นาน นี่ทุกคน
นี่เดินไปอย่างมั่นใจรวดเร็ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยววิดีโอคอลอาจารย์เลยนี่คุณกำลังคิดว่าคุณสามารถซ่อนได้หรือออกมาประมาณว่าคิดว่าแอบฉันได้อย่างนั้นหรืออย่าลืมที่ฉันมองคุณอยู่ตลอดเวลาโอ้โหอาจารย์มองเราตลอดเวลาเว้ย
มองหน้าอาจารย์คืนเลยนี่นี่
เออเหยียบหัวอาจารย์คือเลยเหยียบผ่าน่รูป
แน แน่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 
นี่เลยเออมองเท้าผมเลยอาจารย์
แน่นี่นี่ไงเอาไปเลยนี่
มองตูดผมเลยมองตูดผมโอเคได้มาทางนี้ทุกคนครับนี่ข้ามนี่เลยเติบแล้วก็ซีฟ
อย่าหัวเลย
โอ้โหทางด้านหน้า
โอ้ย
โอ้ย
หลังคาผือ
โอ้ย
ไอ้ไม้แตกด้วย
โอ้ยอ้า
ว่ามันล่วงด้วยอ่ะ
มันหักด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ฉันกำลังจะพูดถึงสระขี้ไคลของอาจารย์ข้างล่างอยู่เลย
เออนะขี้ไข่เขียวขี้ไข่ตะไคร่โอเคทุกคนครับมาทางนี้เรียบร้อย
อ๋อ
และคราวนี่
เฮ้ย เฮ้ย
พวกนายมาเร็วโอเคทุกคนครับอยู่นี่
มีตรงนี้
save โอ้เมื่อไหร่จะออกเนี่ยวะเนี่ย
อ่า
วางบันไดอ๋อเหมือนด่านสองเลยเจ้ากบ
อ๋อนี่ไงอ้าวระวังได้เลยกด E
เจ็บ
เจ็บแล้วเราก็เดินมาทางนี้เพื่อที่จะปีนขึ้นบนนี้นะครับไปเล่นนำไปเลยหาทางออกของระบบระบายอากาศโอ
ปีนขึ้นมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพวกนายตรงนี้มีแผนที่ให้ดูด้วย
เค
ไปไหนอ่ะ
ไหน ออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายซ้ายสุดแล้วก็เลี้ยวขวานะ ขวาเสร็จก็ซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยมันก็มีรอยเท้าให้เราเดินตามอยู่นี่นา
เอ้ยเออแหม่เอาแหละทางนี้เออแล้วประเด็นคืออาจารย์ใหญ่เขาเป็นอะไรวะพอดีว่าอ่านเนื้อเรื่องแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจนะ
เจ็บ งงงๆอ่ะเนี่ย
<laughs> งงง
<laughs>
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเขามีชี้ไปที่ถังขยะกับห้องน้ำนะ
เฮ้ยเขาเราคุยขยะไหม
เออ เออให้หาอะไรเอ้ยนี่ไงได้แล้วค้อนล่ะ
เดินมาทางนี้ในห้องน้ำเอาทุบส้วมมือ
โอ้ ย
โอ้โหจะเจออะไร
ส้วมแตกโอ้ย
โอ้ยนี่พวกนายเราต้องลงไปในบ่อส้วมลงมาเลยอ่าขอลงในบ่อส้วมดีกว่าอยู่อาจารย์ใหญ่เดี๋ยวหูทำไมมีทางเราไปเยอะยังไงอ๋อนี่ไงเขาบอกว่าให้เรากดปุ่มทั้งหมดเพื่อเปิดประตู
โอ้
โอ้โห
ย
มีสี่อันทุกคนครับต้องแบบเปิดทุกอันโอ้หาเรื่องให้เดินเยอะมากเกมนี้
จืบอะจืบหลบหลบ
เอาล่ะเปิดตรงนี้ทุกคนครับนี่เจ็บ โอเคทุกคนประตูตรงกลางเปิดแล้ว
พวกนายอยู่ไหนนี่อ๋อมาแล้วโอ้ย
นี่เดินมาแล้วทุกคนครับแล้วก็ลงมาตรงนี้อ่า
ว่าช้า
ดูซิว่ามันจะพาเราไปไหนโหลงมาในโหบ่อขี้ไคลของอาจารย์ใหญ่
โอ้ยบ่อใหญ่ด้วย
เอออย่าตกมานะเว้ยนี่มันคือขี้ไคลที่สะสมมาประมาณห้าสิบปี
เอเลี่ยน
โอเคฟังจากเสียงไม่ต้องหันไปดูกันเลย จึ๊บ จึ๊บ ทางนี้แล้วก็โดดมานี่โอเคทุกคนครับ
ว่าช้า
save ตรงนี้เลยแล้วก็ปีนขึ้นไปนะเปิดประตูตรงนี้เอ้ยมีมินิเกมให้เล่นสุดหล่อที่มา
ทำ
นี่
กดยังไงเนี่ย
ไงเนี่ย
กดหยุดกดคำว่าหยุด
อ๋อกดหยุดอ่ะโอเค
โอเคตรงเส้นสีแดงอ่ะ
เจ็บ เจ็บ
นี่ประมาณนี้เปิดได้แล้วโอ้เกมดีว่ะมีอะไรให้เล่นเยอะแยะไปหมด
เจ็บ อ๋อสุดยอดเลย
มาทางนี้ทุกคนครับใกล้จบหรือยัง
มีให้เล่นใหม่ๆไม่เบื่อเลย
เอ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าจะเจอ
เฮ้ยโยยบัว
อาจารย์งงอาจารย์บอกว่าคุณรอดจากกับดักของฉันได้อย่างไร
โอ้กับดักอาจารย์ง่ายจะตาย
เอ้ย easy สุดๆ
โหต้องยิงอาจารย์ นี่
โอ้ยิงแล้ว
ยิงอีกแล้วตอนจบ
ราชา
ไปเลยอาจารย์
ยิงไป ยิงไปตรงนี้
เร็ว
ยิงไปทุกคนเรียบร้อยอาจารย์ใหญ่น็อกเรียบร้อยแล้วตอนนี้อาจารย์ใหญ่กรีดร้องแอะนี่เอาไป อะไรอ่ะ
เอาอะไรไปไป
ไป โอ้โหมาอีกรอบหนึ่งยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้ยไม่รอด
โอ้โหยิงเยอะกว่าเดิมอีก นะจืด
นี่
นี่
ผมจะยิงหัวอาจารย์หัวอาจารย์ยิงล้านๆอยู่แอะ อ้าวไม่โดนโอ้โหพลาดได้ไงวะยิงเลย
นี่แน
เออเรี่ยบร้อยอาจารย์น็อกรอบที่สองนี่มันตลกสิ้นดีเลยฉันจะวางมันลงจนจบเดี๋ยวนี้เลยอะไรวะอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ไอ้โอ้ยยังมีต่ออีกแล้วเนี่ย
อีกรอบหนึ่งโอ้
โอ้โหอาจารย์ขยันขยันน็อกเหลือเกินโอ้ย
ยโอ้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 ยเยอะ
โอ้
ระวังนะเว้ยระวัง
ยอ้าวโอ้ยถูกโจมตีโอ้โห
โอ้ย
โคตรเจ็บเล
เหลือครึ่งหลอด
ย
ใจเย็นใจเย็นอาจารย์ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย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 ผมจะตายแล้ว
easy easy
โอ้ยมาไวมาก
เฮ้ยชนะแล้ว
อ้าว ไม่ใช่ชนะแล้วอ่ะ
อ้าวชนะเหมือนกัน
เฮ้ยอาจารย์ drop กุญแจว่ะพวกนาย
โยนกุญแจมาอย่างนี้เลย
โอเคเปิดดูทุกคนครับดูซิว่าเป็นไงนะถึงจุดจบหรือยังเนี่ยอาจารย์ตายไปแล้ว
อะไรนี่ฮะ
เอะ
เฮ้ยขอบคุณสำหรับการเล่น
อ่าเราปลดล็อกโหมดยากว่ะอ๋อที่เราเล่นคือมันโหมดไงมันมีหลายโหมดเออ
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคเกมก็คงมีประมาณนี้เราเล่นจบแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันหวังว่าทุกคนจะชอบนะ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
Obby นี้ดีจริงๆว่ะพวกนาย
เอ๊มันเพลิดเพลินดีนะสนุกดี